You're a rebel, getting into trouble. You are kinda like a fire, like a fire, like a fire. Unpredictable, so original. You are never backing down, backing down, backing down. That's what I like about you. So dangerous, I get this rush when
เย้ กลับมาอีกแล้วนะคะกับครูอุ้ม The Booty Maker วันนี้คุณผู้ชมสอน ทเวิร์ค อีกแล้วค่ะ แต่วันนี้จะเป็น Basic ทเวิร์ค ชื่อท่าว่า Double Up and Down <laughs> เราทำ up down ใช่ไหม เราก็ต้องทำ double ได้ด้วยนะ double คืออะไร คือการทำสองจังหวะนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเรียนกันเลยค่ะนะคะ เราจะฝึก position นี้ position แรกก่อนนะคะ ก็คือเหมือนเดิมนะคะ เอามือจับเข่านะคะ มือจับเข่าเหมือนเดิมจำไว้เลยว่าพอจะ ทเวิร์ค มือจับเหนือหัวเข่าหลังตรง arch back นะ เตรียมพร้อมแบบฉันจะสวยเซ็กซี่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ทีนี้เราจะทำ up up แล้วก็ down down อย่างนี้เนาะ up up down down ทีนี้นะคะครูอุ้มจะบอกเคล็ดลับที่แบบไม่มีใครบอกนะ จริงๆ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ไม่อยากบอกด้วยจริงๆ เพราะถ้ารู้เดี๋ยวเต้นได้หมด <laughs> จริงๆมันคืออย่างนี้ค่ะ เราจะเอาหัวเข่าตอน up ใช่ไหมคะ เราจะหุบหัวเข่า up up สองจังหวะอย่างนี้เนาะ up up แล้วตอน down เรากางเข่าออก down down เพราะฉะนั้นตอน up แรกให้เล็กๆ แล้วใหญ่ แต่ใหญ่ไม่ต้องล็อกเข่าอย่างนี้นะคะ อาจจะแค่แบบเล็กๆ อึ๊บ แล้วตอน down ก็เล็กๆ แล้วใหญ่ โอเคไหมฮุบฮึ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 บทีนี้มันจะ advance ขึ้นนิดนึง มันจะยากขึ้นนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาทำพร้อมกัน 2 8 เราทำ up อย่างเดียวก่อน up 2 8 down 2 8 ก่อนนะ เดี๋ยวจะได้แบบไม่งงกันเนาะ มา up นะคะ มา one two three four five six seven eight two two three four five six seven and eight อันนี้คือ up ทีนี้เรามาทำ down เหนื่อย <laughs> แม้เหนื่อย <laughs> เหมือนเดิมจับที่เหนือหัวเข่านะคะ เสร็จแล้วก็เวลา down นะคะ เราจะ hit hit เราจะอ้าเข่าออกนะไป down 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 เอาใหม่นะพร้อมกันนะคะ เอา down อย่างเดียวก่อนนะ ยังไม่ต้อง double เนาะ2 8 พร้อมกัน 3 2 1 ไป down two three four five six seven and eight two two three four five six seven and eight โอ้ ขา เช็ค relax นะคะ ทีนี้เราได้ up down ทีนี้เราจะทำ double up and double down นะคะ ทีนี้เราจะ ทำ double up double up ก่อนนะ โอเคนะ พร้อมกันนะคะ อย่าลืมนะว่าเราจะหุบเข่าและดันก้นออกเวลาเราทำ up เนาะ1 2 3 ไป up up แล้ว down มารอมา up up two up up three up up four up up five up up six up up seven up up eight up up nine อุ้ยขอโทษเตเตเจ็ดขอโทษทำไม เมื่อย ทีนี้ double up ได้แล้ว double down มา พร้อมกันนะคะ three two one กางขาออกนะไป down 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 10 ที3แล้ว down down 4 down 5 6 7 8 9เหนื่อยทีนี้เราจะทำ double up and double down พร้อมกันนะคะแป๊บนึง หายใจก่อน three two one ไป up up down down one up up down two up up three four five six seven เหนื่อยเนาะ เนี่ยทีนี้เราได้แล้ว ถ้าเราจะทำยืนเราก็เขย่งส้นนิดนึงนะคะ เป็น up เป็น up up down down up up down down up up down down เห็นไหม ได้ตำแหน่งยืน ตำแหน่ง squat ถ้าเราจะทำตำแหน่งนี้ เราก็ up นะคะ up up แล้วก็ down down up up down down up up down down ตำแหน่งนี้จะยากหน่อยคือเราต้องใช้หัวเข่าดันดันกลางกลาง เล็กใหญ่เล็กใหญ่ อันนี้ก็จะยากหน่อย หรือ อะไรอีกอ่ะมันทำได้ทุกแบบ position เลยอ่ะเราต้องฝึกกันฝึกบ่อยๆแล้วมันจะจำได้นะคะ เช่นถ้าเรา จะยืน อย่างนี้แล้วก็ up up down down ก็ได้ up up down down ก็ได้ มันได้ทุก position แล้วเพราะฉะนั้นเวลาสำคัญคือเวลา down แต่ครูอุ้มก็ยังทำไม่ค่อยสวยนะจริงๆเวลา down มันต้องแบบ hit hit อย่างเงี้ยมันต้องแบบอะปะถ้าสังเกตกล้ามท้องครูอุ้มอ่ะจะเห็นเลยว่าแบบ คือ twerk มันใช้กล้ามท้องเยอะมากเหนื่อยมากแล้วกล้ามขาด้วยโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองฝึก position ยืนก่อน ปะปะ down down ปะปะ down down เสร็จแล้วลองไปทำ squat up up down down up up down down ลองไปนั่ง แบบนั่งจะยากสุดนะคะ Oh my gosh I'm so sweat <laughs> โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่สวยหรือไม่ได้ฝึกต่อไปค่ะอย่าเพิ่งท้อเพราะว่าครูอุ้มก็เต้นมา 5-6 ปีแล้ว ทเวิร์ค เฉพาะ ทเวิร์ค นะฝึกมา 5-6 ปีก็ยังไม่สวยนะก็ยังต้องใช้ความพยายามฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปกดดันตัวเองนะคะแค่แบบว่าอย่าหยุดทำมันแล้วก็ทำแบบมีความสุขแล้วเราจะทำได้นานแล้วเราก็จะไม่ท้อ อะไรเนี่ยไปไหนละ โอเคเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ up up down down up up down down up up down down บ๊ายบาย
Oummy the bootymaker.